อัดนะ กดตู้ nephti ไปเมื่อกี้นะ100เพชรนะ100เพชร100เพชรซื้อนะ ลืมกดอัดมาเริ่มกดอัดตอนที่มันขึ้นเป็นปากกาอย่างนี้แล้วนะ โอเคไม่เป็นไร คลิปนี้เรามาลุ้น nephti กันนะ
おお、
2
立派な医者になるために。
3 ไม่ต้องขอ5ดาวก็ได้นะ
金が必要だ。
4ดาวครึ่งก็โอเคแล้วเพราะว่าแก้ดาวง่ายมากยุคนี้นะ
私の魅力を磨かな
พอมี tower มันแก้ดาวง่าย
君の話を聞かせてもらいたい。
困っている人は助けてあげな。あ、
<laughs>
出発よ。
โอเค โอเค เทสซา
旅の中でどんなやつも料理してやろう。
โอเค ได้เทสซาก็โอเคอยู่นะ แล้วก็ ไปกด ตู้ ไม่ต้องเสียเงินนะ ตู้เพชรฟรี เดี๋ยวดูนะว่าจะได้ไหม ขอแค่ A0 พอนะ
どんなやつも料理してやろう。
ตัวเดียวพอ อะไรก็ได้
どんなやつも料理してやろう。
2
素敵な旦那様は。
3 4
弱き者を助けるのはいい観客になってちょうだい。
5 6
金が必要だ。
7
救える命
8
すべ
どんなやつも料理してやる。すごい進化になって。
9 10 วาย ครั้งที่สอง
どんなやつも料理してやる。
หนึ่ง สอง
立派な聖火騎士になる。
สาม
どんなやつも料理してやる。
สี่ทำไมเจอหน้าเจ๊ทิศบ่อยจังไง
手伝っ。
立派な聖火騎士になると。義賊に憧れる。義賊に憧れる。
อ่ะวินเกตมา2ครั้งเลย
私は恋。
โอ้โห เงียบฉี่
素敵な旦那様はいる。
เลยครับ โรที่3
あんたが
อ่ะ
運命みたいな。
<laughs> โซเนีย หนึ่ง
前もの。
สอง
ラマス商会で
สาม
私の仕事は高く
สี่
もっと
ห้า
頑張る。かっこいい。
หก เจ็ด
ノリよく
แปด
ノリよく。
เก้า
聖火の教え。
魔物の気配を探りたい。
สิบ nephti ต้องใช้เท่าไหร่ ลืมดูไป อ๋อ nephti ใช้150โลที่สี่
君も僕のファンかい？
หนึ่ง
みんなのために、
สอง
みんなのために。
สาม
私でよければ。
สี่ ห้า
立派な学者になるために。私にふさわしい人。
หก เจ็ด แปด เก้า ห้า
どんなやつも料理してやろう。
10 โห4โลไปแล้วนะ อ่ะ โลที่ห้า โอ้โห หนึ่ง
いろんな踊りを見て。
สอง
私
สาม
はコニー。
สี่
新しい知識は、
ห้า
新しい知識は。
หก
人助け。
เจ็ด
商談成立だな。
แปด
いろんな踊りを見てみ。
เก้า
立派な聖火騎士になる。
10 โอ้โห เดี๋ยวจบโลนี้เดี๋ยวผมพักก่อนนะ โอ้โห60โลยังไม่มาเลยอ่ะ
旅の中で。
สอง
弱き者を助ける
สาม
素敵な旦那様。
สี่ ห้า
救える命
หก
すべて。
どんなやつも料理してやろう。さて、
เจ็ด แปด
いい。みんなのために。
เก้า โอ้โห 10
ノリよ。
ไม่มาอีกครับ ทำไมลึกอย่างเงี้ย 6ไปละ รวมจ่ายก็เป็น7ไปละ เอาโลที่8ครึ่งทางแล้ว โอ้โห โลนี้ดูเงียบกริบจัง
さて、いい。私の魅力を磨っ。
ขี้เกียจนับเลย
君も僕のファンかい？
ไม่มีอะไรแหกมาให้แบบ
聖火の教え。
มีโซเนียมาตัวเดียวเนี่ย
私の力が必要？困っている人は助け。さて、いい。さて、
โอ้โห
いい。
ลึกกว่าตู้ที่แล้วอีกอะ โอ้ย
いつか。
私の魅力を磨か、すごい進化になって、より美しく。
何でも早いのが一
อย่าให้ถึงกับต้องไปแลกเลยเนาะ
体の求愛の。
ラマス商会へようこそ。
เหลือไว้ทำทุนกันบ้าง
素敵な旦那様は。
聖火のお導きがあり。
いい観客になってちょうだい。
โอ้โห แหกอะไรมาบ้างดีครับท่าน อือหือ
どんなやつも料理してやろう。
商談成立だな。商談成立だな。聖火のお導きがあり。
ใจร้ายไปแล้ว
聖火の教え、患者を守るのも。素敵な旦那様は。
かっこいい貴族。君も僕のファンかい？
แหกมาบ้างสิท่าน ไม่ได้ nephti ก็แหกอะไรมาก็ได้ท่าน ท่านไม่แหกอะไรผมเลยท่าน ผมเหลืออยู่เท่าไหร่นะ ไม่ใช่ ไม่ได้จะซื้อ เหลือ 4,300 4,300 150 ก็ประมาณ 3,000 เนาะ ถ้านี่คือกรณีที่แบบหลุดหยาบเลยนะ จบตรงนี้ก็ได้นะท่าน
立派な学者になるために。
อือหือ
伝承から。
君の話を聞かせてくれ。金が必要だ。
อือหือ
私の仕事は高くつ。かっこいい貴族。
君も僕のファンかい？
ฮะ ฮ่า
夢に見た街、きっと作ってみせる。
ได้แล้ว โอ้โห
弱き者を助ける。
11 รอบอ่ะ
立派な聖火騎士。
คือเหมือนบีบให้เราไปเอาราชาบัวหนึ่งอ่ะ เพราะตู้รวมไง ใช่ไหม
私も同じ。私は nephti。
เนี่ย มันตู้รวมไง คือ อีก4โลก็ได้สลอนแล้วอ่ะ คือ เหมือนกับบังคับให้ไปอ่ะ โอเคผมจ่ายไป100นึงก่อนแล้วกัน เอาเพชรซื้ออ่ะ เพื่อให้ใช้เพชรฟรี สัก3รอบแล้วกัน เดี๋ยวถ้ามาเลยนี่ก็ อ้าว อะไรเนี่ย
困っている人は。
立派な聖火騎士になる。
真打ちは遅れてやってくる。
อ่ะ ได้U10แล้ว อย่างนี้U10แน่นอน มันต้องไปต่อครับ
このオルステラの高尾は。
ไปต่อเพื่อเอาU10 เพราะ
いつか。
อันติของราชาแกะ มันเป็นการบัฟแบบบัฟโหดมากครับ แล้วการ U10 มันก็เลยจะทำให้เรา ใช้ อันติได้ง่ายขึ้น รวมถึง ใช้ได้2ครั้ง โอ้โห คือ มาแบบนี้เหมือนให้ผมใช้ เต็มอ่ะ 4,500 แต่ ได้ราชาแกะ U10 ไปเลยจบจบ โอเค ก็โอเคครับ 4,500 รอบนี้ก็จบเหมือนกัน โอ้โห อือหือ เนี่ย โอเค ไม่ไป เดี๋ยวผมยอมไปใช้เพชรฟรี นะ เดี๋ยว อันนี้อะไร ได้ตัว อ๋อ ได้ตัวละคร ได้ตัวละครเพิ่ม แล้วก็เดี๋ยวพาไปดู อันติ เนี่ยครับ อันติของซาลอนก็ของราชาแกะก็คือ เพิ่มเนี่ยครับ เพิ่ม potency 100% นะ 1 เทิร์น แล้วก็ไม่สามารถเอาประดับอะไรมาเพิ่ม ให้มันกลายเป็น 2 เทิร์น 3 เทิร์นได้นะครับผม แล้วก็ damage limit เนี่ยก็คือ 10,000 ในเทิร์นแรกก็คือ เพิ่มไปเลยนะ เพิ่ม potency ไปเลย แล้วก็ ถ้าเป็น U10 เนี่ยก็คือจะใช้ได้2ครั้ง แล้วก็ potency ถ้าผมจำไม่ผิดเพิ่มเป็น 50,000 มั้ง 15,000 หรือ 50,000 นี่แหละ โอเค ไม่เป็นไร โอเค ก็ นี่ก็คือการบีบให้ผม ไปกด อีก 3 step ทางอ้อมเลยนะ เพราะว่า อีก 3 เม็ดใช่ไหม อีก 3 โลก็แลก โซลอนนะ แล้วก็ไอเม็ดสะสมนี้ผมก็ได้มาเป็น 120 ละ ก็ครบ 200 ก็แลกตัวได้ตัวหนึ่ง โอเค ไป มาแล้วก็ไปให้จบๆเนาะ ตู้ nephti โซลอนนะ อีก 3 โล เอาผมหมด 4,500 เพชร จริงๆเลยนะ โอ้โห ตู้นี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อีก 2 โล ผมก็จะเหลือ 3,100 เพชรฟรีสะสม โอเค ต้องสะสมกันต่อไป สำหรับคนที่เล่นใหม่นะ อันนี้คือจากประสบการณ์ที่ผมเติมเงินนะ ผมเพย์ไปพอสมควรอะ คืออยากให้เพื่อนๆ เติม pass ก็พอนะ เพราะว่า pass เนี่ยมันจะให้เพชรเราเพิ่ม อีกวันละ 15 เม็ดใช่ไหม บวกทำ quest นั่นทำ quest นี่เนี่ย ก็ เก็บไปเรื่อยๆครับผม เก็บไปเรื่อยๆ Scarecrow ผม A4 ไปแล้วนะ <laughs> เท่ากับได้ไปได้ 10 โลฟรี นอกตู้นู้นนะ ถ้าจำไม่ผิด Scarecrow ผม U10 ไปละ แต่เดี๋ยวแวะไปดูก่อน เพราะความไม่แน่ใจ ทีมโบ Scarecrow A4 ไปแล้วนะ A4 ไปแล้ว คงไม่ทำ U10 ครับ ก็เอาไปแลกก็จะได้ 10 โลฟรีตู้นอกนู้นเนาะ โอเค สลอน U10 มา ก็ จะบอกว่าเราเก็บตรงนั้นมาครับ เราก็พอ 4,500 เหมือนเล่นไปเรื่อยๆ เราจะได้อีก 1,500 หาไม่ยากครับ หาไม่ยากก็เก็บไว้แล้วก็โฟกัสตู้ครับ อย่ากดทุกตู้นะ อย่ากดทุกตู้ โฟกัสตู้ที่ ทีมแอดมินเพจหรือ โปรเอสบอกว่า must have ไหนก็กดตู้นั้น หลังๆผมมารู้ทีหลังผมก็ ประหยัดงบไปได้เยอะ <laughs> เมื่อกี้ผมเกือบจะกดเติมมากด nephti นะแบบผมว่า ไม่กดดีกว่า นะเพชรฟรีเราก็ยังมีอยู่ นี่ไม่นับละกดไป โอเค ครับ แล้วก็ไปแลกโซลอนมาทำ U10 แล้วจบคลิปตรงนี้นะ โซลอน ซิลโอเค เทรด150จบเอาไปทำ U10 ครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับผม สำหรับเพื่อนๆเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าแนะนำว่าเติม pass ก็คือเติม <coughs> ตัวนี้ก็พอนะผมเติมแค่นี้นะผมเติมแค่ตัว249นะ กับตัว179ใน1เดือนนะ เราก็จะได้นี่ใช่ไหมเราก็จะได้ตัวที่เป็น dev team อ่ะ15เพชรแล้วก็ได้ ไอตัวนี้ครับ ไอตัวพาวปิ้นนี่ไอตัวพาวปิ้นเนี่ยเราเก็บ จนถึง300เนี่ยเราจะได้เม็ด5ดาวการันตีเม็ดหนึ่งนะแล้วก็ได้ Awakening Shard เนี่ย 2,000 Awakening Shard ก็เอาไปแลกอะไรได้หลายอย่างนะอย่างเมื่อกี้นี้ อ๋อเมื่อกี้ผมได้เทซ่ามาด้วยนี่เทซ่าผมน่าจะอยู่ น่าจะ A4 นะเดี๋ยว เทซ่าผมใช่เทซ่าผม A4 แล้ว นี่ ประดับเพิ่ม HP 600 เพิ่มพลังโจมตี 40 เพิ่มพลังโจมตีเวท 40 แล้วก็เพิ่มพลังหอกและพลังลม 15% นะ โอเคเอาไว้ไป แล้วก็กดให้มันเป็นเลเวล 100 เลยจบ โอเคเรื่อง skill Enchant ตัวสุดท้าย JP 5โอเคจบนี่ และนี่ก็คือคลิปทั้งหมดของคลิปนี้นะครับผมคลิปตู้ nephti and ราชาโซลอนหรือราชาแกะสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับผมสวัสดีครับ